สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก มาดูกันสิว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่านเอ่ยประจำสัปดาห์นี้ ไพ่ตัวตนของชาวพิจิกประจำสัปดาห์นี้ก็คือ แปดดาบ เหมือนโดนปิดหู ปิดตามัดมือ ปัญหาลุมล้อมรอบตัวมืดแปดด้าน ไม่กล้าขยับ รอคอยความช่วยเหลือกลัวการเปลี่ยนแปลง เป็นเช่นนั้นหรือเปล่าชาวพิจิก คอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อย สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือ The Hermit เป็นลักษณะของบุคคลที่ เอ่อต้องการปลีกวิเวกเพื่อศึกษาหลักธรรมคำสอน หรือแม้แต่ การอยู่คนเดียวเพื่อศึกษาสิ่งที่คุณสนใจ เพื่อให้รู้ถ่องแท้ หรือแม้แต่ การคิดทบทวน อดีตจนถึงปัจจุบันว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง อันนี้หมายถึงลักษณะของบุคคลที่เข้ามากระทบตัวคุณนะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังก็คือแปดถ้วย การเดินทางห่างไกลจากคนรักไปแค่เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือชาวพิจิกบางคนอาจจะคาดหวังที่จะ หันหลังให้กับงานเก่าๆ เพื่อ ไปทำงานใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำเลย คือเปลี่ยนแปลงงานไปเลยโดยสิ้นเชิงอะนะ ส่วนไพ่อดีตที่ ผ่านมานานมากแล้ว ไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วก็คือ เอ่อสิบดาบ คุณอาจจะมีการ ได้ไปติดต่อเกี่ยวกับการ เปลี่ยนแปลงเอกสาร การแก้ไขเอกสารให้ถูกต้อง หรือแม้แต่คุณมีความคิดความเครียด จนคุณต้องหยุดคิดหยุดเครียดไปเลย เพราะบางทีคุณรู้สึกว่าคิดเครียดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ส่วนไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานก็คือ เอ่อ ชาวพิจิกบางคนก็อาจจะมีความ เอ่อ มั่นคง ทางการเงินดี แต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน และ อาจจะมีรายจ่ายเยอะ เออ บางคนก็ มีเอ่อความมั่นคงทางการเงิน แต่บางคนก็มีรายจ่ายเยอะ ชาวพิจิก อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย และ เอ่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ ราชาไม้เท้า คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปพบเจอ ได้ไปสัมภาษณ์งานกับ เอ่อ ลักษณะของผู้ชายที่มีความมั่นคงในเรื่องการงาน และการเงิน อยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง อาจจะเป็นที่ปรึกษาของคุณ หรืออาจจะเป็น เอ่อ ฝ่ายบุคคล เรียกคุณไปสัมภาษณ์งาน ก็เป็นได้เช่นกัน คุณอาจจะได้เจอบุคคลลักษณะนี้ หรือแม้แต่ตัวชาวราศีพิจิกเอง อาจจะมีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงินมากขึ้นกว่าปัจจุบัน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ The Magician ชาวพิจิกบางคนอาจจะ อยากจะทำโครงการอะไรใหม่ๆ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มอะนะ หรือตัวคุณเองอาจจะ เอ่อ อยากให้ตัวเองเนี่ย เป็นคนรอบรู้ สามารถทำงานได้หลายๆอย่าง คือเรียนมาอย่างหนึ่งแต่สามารถทำงานอย่างหนึ่งได้แบบเนี้ย เหมือนเมจิกเชียนอะ บางทีคุณอาจจะคิดแบบนั้นก็เป็นได้เช่นกัน คือคุณจะสามารถทำงานได้ทุกอย่าง ขอให้เขาให้โอกาสคุณเรียนรู้แบบเนี้ย คุณก็จะทำได้ ส่วนไพ่คำแนะนำของคุณก็คือสี่ดาบ นั่นก็หมายความว่า ไพ่แนะนำคุณว่าให้คุณน่ะถอยห่างออกจากปัญหา หรือแม้แต่ให้คุณน่ะเริ่มวางแผนอนาคตของคุณได้แล้วนะ ถ้าชาวพิจิกบางคนอาจจะยังไม่ได้คิดถึงอนาคต ไม่ได้วางแผนอนาคตนะนะ หรือบางคนเนี่ยชาวไอ้ไพ่ก็อาจจะแนะนำว่าให้ให้หยุดพักรักษาตัวรักษากายรักษาใจบ้างก็ดีนะ บางคนอาจจะมีอาการป่วยหรือไม่ ไพ่ก็แนะนำให้รักษาตัวก่อน ก่อนที่คุณจะไปทำอะไรต่อเนาะ ส่วนเอ่อไพ่ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ ราชินีไม้เท้า มาปะทะ ราชาไม้เท้า โอ้แม่เจ้า <coughs> ก็คือ อืม อันนี้น่าจะเป็นชาวราศีพิจิกผู้หญิงเนาะ ที่อยากจะมีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงิน อยากเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ดี อยากเป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง หรือแม้แต่คุณบางคนอาจจะอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้เช่นกันนะเนาะ ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีพิจิกก็คือ The Lover นั่นก็หมายถึงว่าสัปดาห์นี้ไพ่ใบสรุปของคุณ แนะนำคุณว่าคุณจะมีทางเลือกเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก แต่ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง เพราะบางทีคุณอาจจะมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อมีคนมาชักจูงคุณไปในทางที่ไม่ดีน่ะ เอาง่ายๆก็คือไอ้งูที่พันแอปเปิลอยู่นั่นน่ะ ต้นแอปเปิลน่ะ ที่พยายามยุแยงให้ผู้หญิง เอ่อบอกให้ผู้ชายกินผลแอปเปิลทั้งๆที่พระเจ้าก็ห้ามแล้วว่าไม่ให้แตะต้องผลไม้ในสวน ถูกไหม นั่นแหละชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังนะ ว่าจะมีใครมาเอ่อชวนให้คุณทำเรื่องผิดกฎหมายผิดศีลธรรมหรือเปล่า อือฮึโอเคค่ะ ชาวพิจิกก็ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากคนใหม่ๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ชาวพิจิก บ๊ายบาย